สวัสดีครับ ผมรู้ว่าหนังเรื่อง Interstellar เนี่ยเป็นหนังเก่าเกือบ สิบ ปีแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเพิ่งได้อ่านหนังสือที่ชื่อว่า Science of Interstellar ที่เขียนโดยนักฟิสิกส์ทฤษฎีที่ชื่อว่า Kip Thorne เป็นลูกศิษย์ของ John Wheeler ที่เป็นอาจารย์ของ Richard Feynman ผู้โด่งดังในเรื่องกลศาสตร์ควอนตัม พูดง่ายๆก็คือ Kip Thone กับ Richard Feynman มีอาจารย์คนเดียวกันนั่นแหละครับ และ Kip Thone คนนี้นี่เองก็เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาเรื่องทฤษฎีฟิสิกส์ให้กับคริสโตเฟอร์โนแลนในการสร้างหนังเรื่อง Interstellar และ Tenet ดังนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าสนใจดีที่จะเอาหนังสือเล่มนี้มาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับ หวังว่าคงจะไม่ช้าเกินไป โดยหัวข้อแรกที่ผมจะนำมาสรุปก็คือ ภาพรวมของเอกภพอย่างย่อๆ ถึงแม้ผมจะบอกว่าเป็นการสรุปเนื้อหาจากหนังสือนะครับ แต่ว่าบางหัวข้อที่ผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเขาอธิบายไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ดังนั้นผมก็เลยขอขยายความโดยไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เอกภพของเรากำเนิดขึ้นมาเมื่อ สิบสามจุดเจ็ด พันล้านปีที่แล้ว ในเหตุการณ์ที่เรียกว่า Bigbang ในสมัยก่อน นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะเชื่อว่าเอกภพไม่มีจุดกำเนิด มันอยู่เป็นนิรันดร์ตลอดมา และจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ส่วนฝั่งศาสนาจะเชื่อว่าพระเจ้าสร้างเอกภพนี้ขึ้นมา มันจึงต้องมีจุดกำเนิด ทฤษฎีที่บอกว่าเอกภพกำเนิดจากจุดเล็กๆ แล้วขยายตัวจนใหญ่เท่าปัจจุบันมาจากบาทหลวงชาวเบลเยียมที่ควบตำแหน่งศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยคาทอลิกเลอเฟินที่ชื่อว่าชองเลอแม็ก เขาคิดทฤษฎีนี้ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งชองเลอแม็กได้ไอเดียมาจากนักจักรวาลวิทยาชาวรัสเซียที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ฟรีดแมนที่ได้ศึกษาทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์และได้สร้างสมการฟรีดแมนขึ้นมา ซึ่งสมการนี้มันแสดงให้เห็นว่าจักรวาลกำลังขยายตัวอยู่ Side note นิดหนึ่งนะครับ ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ทำให้ฟรีดแมนคิดสมการที่บอกว่าจักรวาลกำลังขยายตัวอยู่ได้ และทำให้ชองเลอแม็กคิดได้ว่าเอกภพน่าจะมีจุดกำเนิด ในขณะที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เจ้าของไอเดียเริ่มต้น กลับคิดว่าจักรวาลไม่มีจุดกำเนิด เขาเชื่อในทฤษฎีที่เรียกว่า Steady State มากกว่า Big Bang ส่วนชื่อทฤษฎี Big Bang มาจากนักดาราศาสตร์ที่ชื่อว่าเฟรดฮอยเขาเป็นคนตั้งชื่อให้กับทฤษฎีการกำเนิดเอกภพที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆนี้ จริงๆแล้วเฟรดฮอยไม่ได้เชื่อในทฤษฎี Big Bang นะครับ เขาไม่เชื่อว่าเอกภพจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆได้ แต่คำว่า Big Bang Theory นี้เขามองว่าเป็นคำดูถูกล้อเลียนนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมสมัยนั้นคำว่า Big Bang Theory ถึงเป็นคำดูถูกล้อเลียนไปได้ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ แต่เพียงไม่กี่ปีถัดมา นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบหลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎี Bigbang มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการค้นพบรังสีไมโครเวฟพื้นหลัง หรือ Cosmic Microwave Background Radiation ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แล้วการค้นพบนี้ก็แทบจะเป็นการตอกตะปูปิดฝาโลง จบความขัดแย้งนี้แบบเด็ดขาดเลยนะครับ Cosmic Microwave Background Radiation หรือ ซี เอ็ม บี อาร์ นี้เป็นหลักฐานยืนยันว่าจักรวาลเคยมีขนาดเล็กมากๆ แล้วค่อยขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ จนมีขนาดเท่ากับปัจจุบัน อย่างที่ไม่มีทฤษฎีอื่นมาหักล้างได้เลย แล้วสุดท้ายนักวิทยาศาสตร์ก็ยอมรับทฤษฎี Bigbang ในที่สุด ปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดปรากฏการณ์ Bigbang และก่อนหน้า Bigbang เคยมีอะไรหรือสิ่งใดดำรงอยู่หรือไม่ เราไม่สามารถตอบได้เลย แต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆก็คือ ตอนที่เอกภพได้ถือกำเนิดขึ้นมา มันเป็นเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยก๊าซอุณหภูมิสูงที่กระจายไปทุกทิศทุกทาง เหมือนลูกไฟจากแรงระเบิดนิวเคลียร์ แต่จะต่างกันก็คือ เท่าที่เรารู้ตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่ระเบิดเพื่อการทำลายล้าง แต่มันเป็นการระเบิดที่ได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆในจักรวาลขึ้นมา ในขณะที่เอกภพกำลังขยายตัวอยู่นั้น ก๊าซร้อนที่อยู่ทั่วทั้งเอกภพจะค่อยๆเย็นตัวลง กฎของก๊าซที่เราเรียนกันตอนม.ต้นก็ใช้ได้อยู่นะครับ ปริมาตรเพิ่ม ความดันลด อุณหภูมิลด แล้วก๊าซที่กระจายตัวอยู่ มันก็ไม่ได้มีอุณหภูมิที่สม่ำเสมอกันกระจายทั่วทั้งพื้นที่นะครับ จะมีบางบริเวณที่ก๊าซเย็นตัวลงเร็วกว่า และที่ไหนที่เย็นมากพอ แรงโน้มถ่วงจะดึงให้พวกมันจับตัวกันกำเนิดเป็นกาแล็กซี่ โดยกาแล็กซี่ที่เก่าแก่ที่สุดได้กำเนิดขึ้นตอนที่เอกภพมีอายุเพียง สองถึงสามร้อย ล้านปี หรือประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของอายุจักรวาลในตอนนี้เท่านั้นเองครับ และเฉพาะเอกภพในส่วนที่เราสามารถสังเกตได้ มันก็มีถึง หนึ่ง ล้านล้านกาแล็กซี่เลยทีเดียว และในหนึ่งกาแล็กซี่ก็จะมีดาวฤกษ์อยู่ประมาณ สิบ ล้านถึงล้านล้านดวง โดยกาแล็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดมีความกว้างประมาณ หนึ่ง ล้านปีแสง ส่วนกาแล็กซี่ที่เล็กที่สุดมีความกว้างประมาณ หนึ่งพัน ปีแสง และศูนย์กลางของกาแล็กซี่เกือบทั้งหมดก็จะเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ หรือ Supermassive Black Hole ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายล้านเท่า ส่วนพวกเราอาศัยอยู่ในกาแล็กซี่ที่ชื่อว่าทางช้างเผือก หรือ Milky Way ที่จะมีหน้าตาประมาณนี้ มันมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ปีแสง มีความหนาประมาณ สองพัน ปีแสง และใจกลางทางช้างเผือกจะมีหลุมดำที่ชื่อว่า Sagittarius A ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ประมาณ สี่ล้านเท่า และแรงดึงดูดของมันก็เป็นสาเหตุให้สิ่งที่อยู่รอบตัวมันที่ห่างเพียงพอที่จะไม่ถูกดูดตกลงไปในหลุมดำถูกเหวี่ยงจนกลายเป็นรูปก้นหอยที่มีหน้าตาแบบนี้แหละครับแล้วโลกและระบบสุริยะก็จะอยู่ขอบกาแล็กซี่แถวๆนี้ครับค่อนข้างชานเมืองเลยทีเดียวแต่ถึงจะอยู่ขอบกาแล็กซี่แบบนี้แต่เวลาเราเงยหน้ามองท้องฟ้าในยามค่ำคืนแสงสว่างจากดาวฤกษ์เกือบทั้งหมดที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็ล้วนเป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกทั้งสิ้น และกาแล็กซี่ขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้เราที่สุดมีชื่อว่าแอนโดรเมดาทางช้างเผือกและแอนโดรเมดาเสมือนเป็นฝาแฝดกันพวกมันมีรูปร่างใกล้เคียงกันแต่ที่ใจกลางแอนโดรเมดามีหลุมดำที่มีมวลประมาณหนึ่งร้อยล้านเท่าของดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นขนาดเดียวกับหลุมดำกาแกนทัวในหนังเรื่อง interstellar ตอนนี้แอนโดรเมดาอยู่ห่างจากโลกออกไปประมาณ สองจุดห้า ล้านปีแสงแต่มันก็กำลังเคลื่อนที่เข้าใกล้เราเรื่อยๆและคาดว่าจะเข้ารวมกับทางช้างเผือกในอีกประมาณ สี่จุดห้า พันล้านปีข้างหน้า คำว่าดาวฤกษ์ก็หมายถึงลูกบอลก๊าซร้อนขนาดใหญ่ซึ่งปกติแล้วความร้อนของมันก็จะมาจากการเผาผลาญเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ในแกนกลางของตัวมันนั่นเองครับ ดาวฤกษ์ที่ใกล้เราที่สุดก็คือดวงอาทิตย์โดยมันเป็นดาวฤกษ์ขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านกิโลเมตรซึ่งกว้างกว่าโลกประมาณ หนึ่งร้อย เท่า ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะมีทั้งหมด แปด ดวงรวมถึงโลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปพร้อมๆกับดาวเคราะห์แคระจำนวนมากอย่างเช่นดาวพลูโตดาวซีริสดาวอีริสดาวเฮาเมอาและดาวมาคีมาคี โดยที่ดาวซีริสจะอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยส่วนอีกสี่ดวงที่เหลือจะอยู่ที่ระบบสุริยะชั้นนอกหรือแถบไคเปอร์ ดาวเคราะห์แคระเป็นดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ที่มีลักษณะคล้ายดาวเคราะห์โดยที่ตัวมันจะมีมวลมากพอที่จะทำให้เกิดสมดุลไฮโดรสแตติกหรือที่ภาษาไทยเรียกว่าสมดุลอุทกสถิตแต่ผมยังไม่ขอลงถึงรายละเอียดของเจ้าสมดุลไฮโดรสแตติกนะครับแต่ให้รู้แค่ว่ามันคือสมดุลระหว่างแรงโน้มถ่วงที่ดึงก๊าซเข้าหากันและแรงดันก๊าซที่ผลักก๊าซให้ออกจากกันแล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ดวงดาวต่างๆในเอกภพมีรูปร่างเป็นทรงกลมนะครับ ดาวเคราะห์แคระจะมีวงโคจรที่ไม่แน่ชัดและมันไม่สามารถควบคุมแรงดึงดูดและวงโคจรของวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวมันได้และตัวมันเองจะต้องไม่เป็นดวงจันทร์ของดาวเคราะห์ดวงอื่นๆซึ่งนี่ก็คือนิยามสั้นๆของดาวเคราะห์แคระนะครับเรื่องการแยกดาวเคราะห์กับดาวเคราะห์แคระนี้ได้รับการเสนอขึ้นมาโดยสหพันธ์ดาราศาสตร์สากลเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันหก แล้วเรื่องนี้มันก็ทำให้ดาวพลูโตเปลี่ยนสถานะจากดาวเคราะห์เป็นดาวเคราะห์แคระเพราะพลูโต มีวงโคจรที่ไม่สมบูรณ์เหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่น ซึ่งมันโคจรเป็นวงรี และมีบางส่วนที่ซ้อนทับกับวงโคจรของดาวเนปจูน และพลูโตก็ไม่สามารถควบคุมแรงดึงดูดของตัวเองได้ ตรงกับคุณสมบัติดาวเคราะห์แคระเลยนะครับ โดยรวมแล้วระบบสุริยะของเรามีความใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ถึง หนึ่งพัน เท่า และถ้าเราสามารถเดินทางด้วยความเร็วแสง เราก็จะใช้เวลา สิบเอ็ด ชั่วโมง ในการเดินทางจากขอบด้านหนึ่ง ไปยังขอบอีกด้านหนึ่งของระบบสุริยะ แล้วดาวฤกษ์ที่ใกล้เรามากที่สุด ถ้าไม่นับดวงอาทิตย์ก็คือ Proxima Centauri ที่อยู่ห่างจากเราประมาณ สี่จุดสองสี่ ปีแสง ซึ่งเป็นระยะทางที่กว้างกว่าระบบสุริยะประมาณ สามพัน เท่า ดาวฤกษ์นอกระบบสุริยะที่ใกล้ที่สุดยังห่างไกลจากเรามากๆเลยนะครับ นั่นก็แปลว่าถึงแม้ตอนกลางคืนเราจะเห็นดวงดาวมากมายเต็มท้องฟ้า แต่ความจริงแล้วอวกาศเต็มไปด้วยที่ว่างอันกว้างใหญ่ไพศาลจนเราไม่สามารถจินตนาการได้เลยนะครับ ปัจจุบันดวงอาทิตย์มีอายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปี และในอีก หกพันห้าร้อย ล้านปีข้างหน้า ดวงอาทิตย์จะเผาผลาญเชื้อเพลิงในแกนกลางของมันจนหมด แล้วมันก็จะเริ่มเผาผลาญเชื้อเพลิงในเปลือกชั้นถัดมา ซึ่งนั่นจะทำให้ดวงอาทิตย์ขยายตัวขึ้น กลายเป็นดาวยักษ์แดงอันร้อนระอุ เผาผลาญโลกจนไม่เหลือแม้แต่เศษซากหรือหลักฐานใดๆที่สามารถบอกได้ว่าพวกเราเคยดำรงอยู่ และเมื่อเชื้อเพลิงที่เปลือกห่อหุ้มถูกใช้ไปหมดแล้ว ดวงอาทิตย์ก็จะหดตัวลงกลายเป็นดาวแคระขาวที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก แต่มีความหนาแน่นมากกว่าโลกถึง หนึ่งล้านเท่า จากนั้นดาวแคระขาวจะค่อยๆเย็นตัวลง และอีกหลายหมื่นล้านปีข้างหน้า มันก็จะกลายเป็นเพียงเศษซากขี้เถ้าที่มีความหนาแน่นสูงก็เท่านั้น แต่ถ้าดาวฤกษ์ดวงอื่นที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์มากๆ มันก็จะเผาผลาญเชื้อเพลิงเร็วกว่าดวงอาทิตย์ และมันก็จะยุบตัวเป็นดาวนิวตรอนไม่ก็หลุมดำ สองวัตถุที่มีความสุดโต่งที่สุดในเอกภพ ดาวนิวตรอนจะมีมวลประมาณ หนึ่งถึงสาม เท่าของมวลดวงอาทิตย์ แต่ว่าจะมีขนาดประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ความกว้างของมันก็ประมาณจากกรุงเทพไปบางแสนเท่านั้นเองครับ แต่ว่ามวลของมันสามารถมีมากถึง สาม เท่าของดวงอาทิตย์เลยทีเดียว ดังนั้นมันจึงเป็นวัตถุที่มีแรงโน้มถ่วงที่สูงมากๆ แรงดึงดูดอันมหาศาลของมันจะทำให้อิเล็กตรอนทุกตัวถูกบีบอัดจนเข้าไปอยู่ในนิวเคลียส และนิวเคลียสของสสารทุกตัวจะถูกบีบอัดให้ชิดติดกัน กลายเป็นแผ่นที่เรียกว่านิวเคลียร์พลาสตาว่ากันว่าเจ้านิวเคลียร์พลาสตานี้เป็นวัตถุที่แข็งที่สุดในเอกภพที่อยู่นอกหลุมดำ ไม่มีอะไรในจักรวาลนี้ทำให้มันแตกได้ ส่วนหลุมดำก็คือวัตถุที่มีมวลและความหนาแน่นมากกว่าดาวนิวตรอนและมีแรงดึงดูดที่สูงมากจนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหนีออกมาได้และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมหลุมดำจึงเป็นสีดำเพราะมันไม่มีแสงเล็ดลอดออกมาให้เราเห็นนั่นเองครับ เอาย่อๆแค่นี้ก่อนนะครับไว้ผมค่อยทำคลิปเกี่ยวกับดาวนิวตรอนและหลุมดำให้ละเอียดมากกว่านี้ในคลิปอื่นก็แล้วกันนะครับแต่ปกติแล้วดาวฤกษ์ส่วนใหญ่จะมีมวลไม่มากกว่าหนึ่งร้อยเท่าของมวลดวงอาทิตย์หรือดาวฤกษ์ที่มีมวลมากที่สุดในเอกภพที่เราค้นพบก็คือดาว อาร์ หนึ่ง สาม หก เอ หนึ่ง ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ประมาณสองร้อยหกสิบห้าเท่าและมีความสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ประมาณแปดล้านเจ็ดแสนเท่า แต่หลุมดำที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่นักวิทยาศาสตร์ได้ประมาณว่ามันมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ประมาณหนึ่งล้านถึงยี่สิบล้านเท่าดังนั้นนักวิทยาศาสตร์เลยคิดว่าหลุมดำใจกลางกาแล็กซี่ไม่น่าเกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์แต่น่าจะเกิดจากวิธีอื่นมากกว่าเช่นการรวมตัวของหลุมดำหลายๆดวงหรือเกิดจากการยุบตัวของกลุ่มก๊าซขนาดยักษ์ ในตอนที่เราได้เรียนวิทยาศาสตร์ม.ต้นเราคงได้ทำการทดลองที่เอาแม่เหล็กไปวางไว้บนเศษผงตะไบเหล็กแล้วผงตะไบเหล็กก็จะเรียงตัวกันจนมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งนี่ก็คือการเรียงตัวไปตามเส้นแรงแม่เหล็กในสนามแม่เหล็กที่ลากออกจากขั้วแม่เหล็กหนึ่งแล้วตีโค้งเข้าหาขั้วแม่เหล็กทิศตรงข้ามเราจะไม่สามารถเห็นเส้นแรงนี้ได้ด้วยตาเปล่าแต่เราสามารถใช้วิธีนี้เพื่อมองเห็นมันได้ แล้วพอขยายสเกลออกมาอีกหน่อยโลกก็มีแม่เหล็กสองขั้วเช่นเดียวกันคือเหนือกับใต้และก็มีเส้นแรงแม่เหล็กที่พุ่งออกจากขั้วโลกใต้ไปยังขั้วโลกเหนือหน้าตาประมาณนี้ แล้วเข็มทิศที่เราใช้กันอยู่มันก็ทำหน้าที่เหมือนผงตะไบโดยมันจะหันไปตามทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กซึ่งก็คือทิศเหนือนั่นเองครับ แล้วเมื่อโปรตอนจากพายุสุริยะที่วิ่งมายังโลกมันจะถูกเส้นแรงแม่เหล็กนี้จับให้เคลื่อนที่ตามเส้นแรงแม่เหล็กแล้วเข้ามาชนกับโมเลกุลของออกซิเจนและไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศของโลกซึ่งนั่นจะทำให้เกิดปรากฏการณ์การเรืองแสงของออกซิเจนและไนโตรเจนหรือที่เราเรียกว่าแสงออโรรา ใช่ครับการตามล่าแสงเหนือก็คือการตามล่าออกซิเจนและไนโตรเจนที่เรืองแสงที่เกิดจากการที่โปรตอนเข้าไปชนมันนั่นเองครับ สนามแม่เหล็กไม่ได้มีแค่โลกเรากลับไปดูที่ดาวนิวตรอนกันนะครับดาวนิวตรอนมีสนามแม่เหล็กที่มีความเข้มสูงกว่าสนามแม่เหล็กของโลกมากๆอนุภาคต่างๆที่อยู่ใกล้ดาวนิวตรอนจะถูกเส้นแรงนี้จับให้เคลื่อนที่ตามเส้นแรงแม่เหล็กด้วยความเร็วสูงจนเราจะเห็นเป็นวงแหวนสีฟ้าแบบนี้นะครับ และแสงสีฟ้าก็มีพลังงานสูงดังนั้นอย่าลืมใช้แว่นกรองแสง Ophtus นะครับและอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดสงสัย S O N G S A I เพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับ กลับมาที่ดาวนิวตรอนกันต่อดีกว่านะครับอนุภาคบางส่วนที่วิ่งตามเส้นแรงแม่เหล็กก็สามารถหลุดออกมาได้ที่บริเวณขั้วของแกนแม่เหล็กแล้วมันก็จะเกิดแสงสีม่วงที่พุ่งออกมาจากบริเวณขั้วแม่เหล็กของดาวนิวตรอนหน้าตาแบบนี้ ซึ่งแสงนี้จะประกอบไปด้วยรังสีทุกชนิด ตั้งแต่รังสีแกมมายันคลื่นวิทยุ แล้วทุกครั้งที่ดาวนิวตรอนหมุน เจ้าแสงนี้มันก็จะกวาดไปทั่วจักรวาล เหมือนไฟฉายที่กำลังหมุนอยู่ แล้วเมื่อไหร่ที่แสงนี้ส่องมายังโลก นักดาราศาสตร์ก็จะสังเกตมันได้ในช่วงสั้นๆ ที่เรียกว่า พัลส์ ดังนั้นนักดาราศาสตร์จึงเรียกเจ้าแสงนี้ว่า พัลซาร์ แต่นอกจากสนามแม่เหล็กที่หมายถึงสนามที่รวบรวมเส้นแรงแม่เหล็กแล้ว ในเอกภพของเราก็ยังมีสนามประเภทอื่นๆอยู่นะครับ อย่างเช่นสนามไฟฟ้าที่รวบรวมเส้นแรงไฟฟ้า โดยแรงนี้จะผลักให้กระแสไฟฟ้าวิ่งไปตามสายไฟ หรืออีกสนามหนึ่งก็คือสนามโน้มถ่วงที่เป็นการรวบรวมของเส้นแรงโน้มถ่วงที่พยายามดึงพวกเราให้ติดอยู่กับโลก แต่พอพูดถึงสนามบางคนอาจจะคิดถึงทฤษฎีสนามควอนตัมนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับควอนตัมนะครับ สนามในคลิปนี้หมายถึงสนามในกลศาสตร์คลาสสิก ไม่ใช่สนามในกลศาสตร์ควอนตัมนะครับ และรวมถึงคนที่จะบอกว่าแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แรง แต่เป็นความโค้งของกาลอวกาศ ก็ใช่นะครับ มันเป็นความโค้งของกาลอวกาศจริงๆ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะพูดถึงกลศาสตร์นิวตัน ไม่ใช่ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์นะครับ ดังนั้นผมขอมองความโน้มถ่วงเป็นแรงก่อนนะครับ มันอธิบายได้ง่ายกว่า และตรงประเด็นของคลิปนี้มากกว่าครับ เส้นแรงโน้มถ่วงของโลกจะมีทิศชี้เข้าสู่โลกตามแนวรัศมี แรงนี้จะดึงวัตถุต่างๆเข้าหาโลกตามทิศทางของเส้นแรงที่มันพุ่งไป โดยความแรงของแรงดึงดูดจะแปรผันตรงกับความหนาแน่นของเส้นแรง ซึ่งความหนาแน่นของเส้นแรงก็คือจำนวนเส้นแรงต่อพื้นที่ผิวที่เราพิจารณา ผมสมมติให้พื้นที่ผิวที่เราพิจารณาคือเส้นประสีแดง เมื่อเข้าใกล้โลกมากขึ้นเท่าไหร่ พื้นที่ผิวก็จะเล็กลง ทำให้สัดส่วนจำนวนเส้นแรงต่อพื้นที่ผิวเพิ่ม แปลว่าความหนาแน่นของเส้นแรงเพิ่ม แรงดึงดูดก็จะมีค่าเพิ่มขึ้น และนี่ก็หมายถึงความแรงของแรงโน้มถ่วงจะแปรผกผันกับพื้นที่ผิวทรงกลม และเราก็รู้ว่าพื้นที่ผิวทรงกลมก็แปรผันกับรัศมีกำลังสอง ดังนั้นแรงโน้มถ่วงก็ต้องแปรผกผันกับรัศมีกำลังสอง ซึ่งนี่ก็เป็นหลักการพื้นฐานของกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของหัวข้อภาพรวมของเอกภพของเราจากหนังสือ Science of Interstellar ที่เขียนโดย Kip Thorne ที่เป็นที่ปรึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์ให้กับคริสโตเฟอร์โนแลน และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มด้านล่างนี้นะครับ โดยผมจะขึ้นชื่อขอบคุณไว้ท้ายคลิปแบบนี้นะครับ และเหมือนเดิมครับ อย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ